พ้อเห็ดขี้เถ้าครับพี่น้อง อ่อนๆ นะครับ เฮ้ย เห็ดขี้เถ้าครับพี่น้อง นี่ มันจะมีคือจั่งขี้เถ้าติดไว้ข้างเทิงครับพี่น้อง ไปมาหากันต่อครับ พ้อเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อแรกครับพี่น้อง เห็ดปวก บ่งามปานใดนะครับ แต่ก็พ้อเทื่อแรกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกครับพี่น้อง ดอกอย่างหอมนะครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ ดอกบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ก็เทื่อแรกนะครับพี่น้อง ตรงนี้มันอยู่ใต้ฮากไม้ครับพี่น้อง มีดก็บ่ได้มา เสียมก็บ่ได้เอามาครับ เอามาแต่ช้อน ว่าจะมาเก็บเห็ดเผาะไหมครับ โอ้ นี่ขายาวครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวก อาจจะเป็นเห็ดปวกตาบเลยครับพี่น้อง ขาวๆ นี่ กำลังงามๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดปวกตาบครับ ขางามๆ งามๆ ไหมครับพี่น้อง แสดงว่าเห็ดปวกตาบเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวเราสิไปหา พาพี่น้องไปหาเห็ดปวกตาบครับ โอ้ ขาขาด นี่ครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละครับ เห็ดปวกตาบงามๆ ครับ ไป เห็ดเผาะหนังครับพี่น้อง นี่ครับ พี้ครับพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง เห็ดเผาะหนัง พ้อเห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่สามดอกครับ นี่ครับ ดอกเขียวๆ งามๆ เลยครับ คุณครับ ดอกหนึ่งข้างในมันครับพี่น้อง สองดอกครับ อยู่ร่วมกัน ป่าไหนครับ โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง กำลังออกครับ ปิ้งกำลังแซ่บครับนี่ครับนี่ ดอกหนึ่ง สองดอกอยู่นำกันครับพี่น้อง เอาดอกหนึ่งก่อนครับ ดอกนั้นเอาไว้ก่อน ให้มันใหญ่ก่อน นี่ครับพี่น้อง มื้ออื่นก็พอเก็บพอดีครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดเผาะหนังในป่าหลังฝนตกครับพี่น้อง นี่ครับ มันขึ้นโพนครับ เห็ดเผาะหนัง ขึ้นโพน นี่พี่น้อง อันนี้ก็เช้าอยู่นะครับ ก็ดอกอ่อนๆ นะครับพี่น้อง ตอนมันแตกบ่คิดว่ามันออกครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้หา มัวไปหาแต่เห็ดเผาะฝ้าย นี่ครับพี่น้อง สองดอก นี่ครับพี่น้อง มันขึ้นโพนครับ ฝนตก ฝนตกใส่ มีดอกน้อยๆ ก็เพิ่งออกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนฝนบ่ตกมันอยู่เลิกครับพี่น้อง มันเดียวบ่เห็นนะครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆ ก็ออกครับพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆ มันนี่ มันขึ้นโพนครับ โพนตก จะเสียดายนะครับพี่น้อง ล้างแล้วครับพี่น้อง นี่เป็นเห็ดปวกครับ เห็ดปวกตาบขาวๆ นี่ เห็ดปวกตาบ นี่เห็ดไข่ เฮาก็สิผ่าเป็นชิ้นน้อยๆ แบบนี้ครับ มันจะได้ต้มง่ายๆ นี่ครับ เห็ดปวก เห็ดเผาะครับนี่ ครับพี่น้อง อ่อนๆ เลยครับ ส่วนเห็ดเผาะหนังมันก็สิ เวลาผ่ามันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ มันจะเป็นหนึบๆ ใส่ในมัน นี่ครับ เดี๋ยวก็สิพาไปต้มครับพี่น้อง ตัด เดี๋ยวสิตัด อันนี้ก็สิผ่าครับ มันจะได้สุกไวๆ หาทำปลกดิ ต้มครับพี่น้อง ใส่ไปตัวครับพี่น้อง พริกกับเกลือครับ ใส่น้อยๆ ครับ หยอดปลาแดกครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปหน่อยหนึ่ง ผงชูรสครับ
ใส่ดอกบักอื้อบ่อาจารย์
ใส่ก็ดี คือแซ่บ
ใส่ดอกอื้อกันยังไง